สวัสดีทุกคนวันนี้จะมารีวิว Isuzu Golden Dragon ปี 2026 นี่ไม่ใช่รถบรรทุกธรรมดาแต่เป็นรถบรรทุกที่ทรงพลังในด้านสมรรถนะความทนทาน และนวัตกรรมไม่ว่าคุณจะบรรทุกของหนักขับบนภูมิประเทศที่ยากลำบากหรือทำธุรกิจด้านโลจิสติกส์ Golden Dragon ปี 2026 ก็ได้รับการออกแบบมาให้ทำได้ทุกอย่าง ดังนั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าอะไรที่ทำให้รถบรรทุกคันนี้พิเศษ Isuzu เอาชนะตัวเองด้วย Golden Dragon ปี 2026 สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นคือกระจังหน้าที่โดดเด่นและดุดัน ซึ่งใหญ่ขึ้นและเหลี่ยมมุมมากกว่าเดิม โดยมีไฟหน้าเลดที่ดูทันสมัยอยู่ด้านข้างทำให้ Golden Dragon ดูโดดเด่นบนท้องถนนฝากระโปรงได้รับการออกแบบ ให้ดูบึกบึนยิ่งขึ้น และกันชนหน้าได้ผสานไฟตัดหมอกและแผ่นกันกระแทกเข้าด้วยกันสำหรับผู้ที่ชอบการขับขี่แบบออฟโรด เมื่อมองที่ด้านข้างคุณจะสังเกตเห็นเส้นสายของตัวถังที่คมชัดและซุ้มล้อที่บานออก ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยเสริมพลศาสตร์อากาศของรถบรรทุกเท่านั้นแต่ยังทำให้รถมีท่าทางที่ดูแข็งแกร่งมากขึ้นอีกด้วย Golden Dragon ปี 2026 มาพร้อมล้ออัลลอยขนาด 22.5 นิ้วใหม่ เป็นมาตรฐาน โดยมีล้อขนาด 24 นิ้ว เป็นอุปกรณ์ และเสริมสำหรับผู้ที่ต้องการรูปลักษณ์ที่หรูหราขึ้นท้ายรถ ยังได้รับการปรับปรุงด้วยไฟท้ายเลดและประตูท้ายที่ออกแบบใหม่ ซึ่งใช้งานได้จริง และมีสไตล์ Golden Dragon ปี 2026 นำเสนอความยาวกระบะบรรทุกหลากหลาย ตั้งแต่ 20 ฟุต ไปจนถึง 26 ฟุต ขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณ Isuzu ยังได้เพิ่มแผ่นรองพื้นกระบะแบบสเปรย์ที่ติดตั้งมาจากโรงงานตะขอสำหรับผูกและปลั๊กไฟในกระบะบรรทุกเพื่อความสะดวกยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะขนเครื่องมืออุปกรณ์ตั้งแคมป์หรืออุปกรณ์สำหรับโครงการในช่วงสุดสัปดาห์ Golden Dragon ก็พร้อมตอบโจทย์คุณได้ ภายในของ Golden Dragon ปี 2026 ถือเป็นจุดที่น่าตื่นเต้นมาก Isuzu ได้ยกระดับห้องโดยสารที่น่าประทับใจอยู่แล้วของรุ่นก่อนหน้าให้สูงขึ้นไปอีกขั้น สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นคือวัสดุระดับพรีเมียมที่ใช้ทั่วทั้งคันไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวสัมผัส ที่นุ่มนวลวัสดุตกแต่งอลูมิเนียมขัดเงา และเบาะหนังที่ให้ความรู้สึกหรูหราแผงหน้าปัดโดดเด่น ด้วยแผงหน้าปัดดิจิทัล ขนาด 12.3 นิ้วใหม่ ที่ปรับแต่งได้เต็มที่ และติดกับแผงหน้าปัดคือระบบอินโฟเทนเมนต์แบบจอสัมผัส ขนาด 10.2 นิ้ว ระบบนี้ขับเคลื่อนด้วยซอฟต์แวร์ล่าสุดของ Isuzu ซึ่งใช้งานง่ายและตอบสนองได้ดีอย่างเหลือเชื่อรองรับ Apple CarPlay นิ้ว ระบบนี้ขับเคลื่อนด้วยซอฟต์แวร์ล่าสุดของ Isuzu ซึ่งใช้งานง่าย และตอบสนองได้ดีอย่างเหลือเชื่อรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย และยังมีระบบเสียง 12 ลำโพงสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเสียงทุกคนอีกด้วย ความสะดวกสบายเป็นอีกด้านที่ Golden Dragon ปี 2026 โดดเด่น เบาะนั่งได้รับการออกแบบตามหลักศิลศาสตร์ รองรับการเดินทางไกลได้เป็นอย่างดี และมีพื้นที่วางขาที่มากขึ้นที่ด้านหลังเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า นอกจากนี้ Isuzu ยังเพิ่มวัสดุกันเสียงมากขึ้นทำให้ห้องโดยสารเงียบกว่าเดิมไม่ว่าคุณจะอายุบนทางหลวง หรือเส้นทางที่ไม่ค่อยมีคนใช้ Isuzu Golden Dragon ปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ให้เลือก 2 แบบรุ่นพื้นฐานมีเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จ 6.6 ลิตร ให้กำลัง 300 แรงม้า และแรงบิด 660 ปอนด์ฟุตจับคู่กับระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน โดยให้ระยะทางประมาณ 15 ไมล์ต่อแกลลอนในเมือง และ 20 ไมล์ต่อแกลลอนบนทางหลวง แต่ถ้าคุณต้องการพลังงานที่มากขึ้น รุ่นท็อปมาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จ 7.8 ลิตรใหม่ ที่ให้กำลัง 350 แรงม้า และแรงบิด 750 ปอนด์ฟุตเครื่องยนต์นี้จับคู่กับระบบเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด และเปลี่ยน Golden Dragon ให้กลายเป็นเครื่องจักรสมรรถนะสูงอย่างแท้จริง การควบคุมนั้นเฉียบคมพวงมาลัยแม่นยำ และระบบกันสะเทือนนั้น สร้างสมดุลที่สมบูรณ์แบบระหว่างความสบาย และความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรด เมื่อพูดถึงการขับขี่แบบออฟโรดแล้ว Golden Dragon ปี 2026 นั้น เต็มไปด้วยคุณสมบัติต่างๆ ที่สามารถรับมือกับภูมิประเทศที่ยากลำบากได้ โดยมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเฟืองท้ายแบบล็อก และระบบ Multi Terrain Select ของ Isuzu ซึ่งให้คุณเลือกโหมด